ท่านทราบหรือไม่ อินเดี่ยนไลน์ คืออะไร ไม่รู้ใช่ไหมตามมาครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น บางคนจะมีร่องที่เกิดขึ้นบริเวณโหนกแก้มคำว่า อินเดี่ยนไลน์ ก็คือเส้นของอินเดียนแดงที่มีการพาดเส้นมาบริเวณนี้กับร่องบริเวณนี้ที่เป็นร่องลึก เมื่ออายุมากขึ้นร่องตัวนี้บางคนก็อาจจะลึกมากขึ้น เหมือนใครไปขีดเส้นที่บริเวณที่หน้าคุณ สาเหตุของการเกิดของ อินเดี่ยนไลน์ อินเดี่ยนไลน์ ปกติเนี่ยจะมีอยู่สองแบบ บางคนก็อาจจะเป็นเส้นตามขวางบริเวณนี้ ซึ่งเราเรียกว่า palpebromalar groove ซึ่งตัวนี้เองเกิดจากการหย่อนคล้อยของเส้นเอ็นที่เรียกว่าเส้นเอ็น orbitomalar ligament อีกเส้นหนึ่งที่พบได้บ่อยกว่าก็คือเส้นที่ลากผ่านบริเวณกลางแก้มจะเรียกว่า mid cheek groove ซึ่งเส้นนี้เกิดจากเส้นเอ็นอีกเส้นหนึ่งที่เรียกว่า zygomatic ligament เส้นเอ็นสองเส้นนี้มีประโยชน์ยังไง เส้นเอ็นพวกนี้ก็เหมือนกับเส้นเอ็นที่บริเวณร่องใต้ตา ก็จะช่วยทำให้หน้ากระชับขึ้น ตึงขึ้น แต่เมื่ออายุเยอะขึ้นเส้นเอ็นเหล่านี้จะหย่อนคล้อยลงไป ก็เลยเกิดเป็นร่องข้างบนกับร่องข้างล่างที่เรียกว่า อินเดี่ยนไลน์ ร่องสองร่องนี้มีเทคนิคการเติมพิเศษ ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่ว่าเจอร่องขึ้นมาปั๊บแล้วท่านจะเติมฟิลเลอร์ไปตรงร่องเลย แล้วจะทำให้มันดีขึ้นเส้นหายเลยไม่ใช่นะครับ ต้องรู้หลักการก่อน ถ้าท่านเติมในช่องตำแหน่งที่เป็นตำแหน่ง A ที่อยู่เหนือร่องหรือเหนือเส้นเอ็นปั๊บแทนที่ร่องท่านจะหายอาจจะเป็นเยอะขึ้นได้ท่านต้องฉีดตำแหน่ง B เพราะตำแหน่ง B คือตำแหน่งที่จะยกฐานเส้นเอ็นให้ตึงขึ้น รอยเส้นนี้ถึงจะหายไปการแก้ไข อินเดี่ยนไลน์ นะครับ แพทย์จะต้องมีประสบการณ์ แล้วก็ต้องรู้สาเหตุว่าร่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการหย่อนคล้อยของเส้นเอ็น หลักการคือต้องไปขึงหรือตึงเส้นเอ็นให้ตึงขึ้น รอยนี้ถึงจะหายไป โดยการใช้เข็มทู่วางเข้าไปใต้เส้นเอ็น หรือใช้เข็มปลายแหลมปักเข้าไปใต้เส้นเอ็นด้วยฟิลเลอร์ที่มีคุณสมบัติในการยกกระชับ ท่านถึงจะทำให้ อินเดี่ยนไลน์ นี้หายไป ถ้าเติมผิดไม่ทำให้ดีขึ้น ก่อนที่จะเติมฟิลเลอร์บริเวณ อินเดี่ยนไลน์ ต้องเลือกแพทย์ที่มีประสบการณ์ เลือกฟิลเลอร์ที่ผ่าน อย.ได้มาตรฐานและมีคุณสมบัติในการยกกระชับเส้นเอ็นให้ตึงขึ้นได้ ก่อนทำปรึกษาให้ดีนะครับ ท่านถึงจะดูดีขึ้น